สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับผม
ขอบคุณค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวแม่ก็จะกลับบ้านละเพราะอยู่
ว่า เอาแม่บ่มาเบิ่งตี
เพิ่นตั้งใจมาเบิ้งนี่ล่ะเพิ่นตั้งใจมาหาเราเมื่อกี้
เดี๋ยวไปดูใน ไลฟ์
เดี๋ยวไปดูในไลฟ์ <laughs> ได้ค่ะแม่เดี๋ยวหนูไปเศร้าเช็คกัน ค่ะ
เพลงว่าแต่งหน้า
ไหนล่ะไม่ฉันอยู่ไหน
ก็ไม่โอ้
โอ้ยพอไงแล้วลงแล้วเดี๋ยวจังเศร้าก็ได้ดอก โอเคค่ะ ฮะ
เอาพ่อแม่ไม่หมายถึงว่าไอ้โอ้เอิญขึ้นไปเศร้าได้มั้งหัน
มาขอแดงเอง มาขอแดงก่อน เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน
หมายความว่าโอ้เอิญขึ้นไปถอดอันเทสไม่แม่
อ๋อได้
เอาไม่ก็ไอ้โอ้มา
เดี๋ยวจังเทศเธอเดียวก็ได้ดอกให้เขาจะเอาไปนี่ก่อน ประมาณหัวใจ ฝัน
ลองพื้นค่ะแล้วก็เขียนคิ้วค่ะ
พอต้องฝ้าแต่งเด้
เอาแต่งมาใส่
มาสิถ่ายรูป
เอาไปใส่ ไปถ่ายรูป
ถ่ายรูป จะเป็นคนหาชุดในอัน ในรถมาใส่เพราะว่าบางชุดก็ยังไม่ใส่พี่เตอร์
อยู่ท้องกันอันนี้บอกลายเลย ผู้ใดมาอีกบ้าง
ไว้เองความเจ็บทุกอย่างนับจากมือ วันนี้ขอนอกใจไปดูคาราบาวโอ้ยไปดูด้วยหน่อยอยากไป
อุ้ยมักเกาเลยอีก แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่ ได้ยังมาฝากกับมือนี่ทอดหมูเดี๋ยวถามพ่อใหญ่แล้วไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคนตี พ่อใหญ่จอดแล้วลงไปแล้วเมื่อกี้นี่
แล้วลงไปห้องหันเนี่ย
เดี๋ยวพอดีละเศร้าก่อนเล่น อียังก็จะแม่ นี่เอาไปท้ายรถนี่ก็ได้เปิดท้ายรถนี่ก็ได้ตัวนี้
นี่แม่ที่จริงนะแม่ครับไปเดินหันไปปีช่องหันกันสิพอดีอยู่เด้ บ่
อ๋อเขาไม่ถามเลย
โอ้ ถ้าปิดช่องเมื่อกี้นะพอดีเลยเพราะว่ามันว่างแค่มองครั้ง
นี่ไม่โมโหเรื่อง
<laughs>
เขามา
เออ สวัสดีมาดามไก่ค่ะโอ้ย ที่ได้ไปอัน ที่ไปยุโรป3 อาทิตย์ตีกูเตอร์เฮา
แม่สรุปก็คือ3 อาทิตย์
ตายแท้ๆคนขึ้นฮอดลูกตายไปบ่ค่อยมา
3 อาทิตย์ตายค่ะเดือนหนึ่งพอดี
พอเสียลูกไปนั่มเดี๋ยวบ่นี่
เป็นลม
เอาลูกไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ปาน เข้าใจอยู่ว่าน้องมันขอสัม
ได้แค่นั้น
เขาจะติตั้งมองตามมองหุ้งนะ ติตั้งใส่
โอ้ นอกสิรับไว้เองความเจ็บทุกอย่าง จากมือนี้กินแม่พี่คุดแต่ก็ไม่ให้ อะ ต้องแบบร็อก ใส่เสื้อหนังเนาะ เออ ตำ <laughs> ปลาแดกเล่นติขวมใจข้อ อย่าลืมนะว่าเราต้องไปซื้อเต็นท์นะคุณเตอร์
เดี๋ยวเขาต้องไปซื้อเอง นี่ละออกงานนั่นกลับมาจากอันนี้
เรื่องเขาสิสั่งร้านเก่าเรื่องเขาสิเฮ็ดเอง
กลับมากรุงเทพ เฮ็ดเองซะ
อ
ร้านเก่าเขาซื้อใส่เลยตอนนั้นร้านเก่าเขาซื้อใส่
๋อสิ เขาสั่งเต็นท์ร้านเก่าแต่บ้านอันแอมเขาบ่ต้องออกเขาเฮ็ดเอง
แมนเขาเฮ็ดเอง
เขาซื้อผ้ามาแอมเอง
แมนเพราะมันหนักตัวนั้นนะ
เออ มันหนักแล้วก็บางเทื่อก็ชำรุด
มันก็ขนยากความเลย
แม่น
มึงหมองใส่
สั่งแต่เต็นท์เนาะ
ผ้านี่มันพับแล้วมันกันหน่อยๆอย่างเดียวมาแผ่ว
แม่นมันบางๆมันบ่ยาก
แต่ตัวนั้นมันเป็นไวนิว
อัศจรรย์เนาะแม่ล่ะเนียนล่ะ
อีหลีแป้งนะ เบิดละเด้อ
แม่เอาเงิน300ไปซื้อน้ำกับเกาลัด
ราเซนสนุกมากครั้งแรกที่จะไปดูแบบใกล้ชิดขอบคุณค่ะ
ไปโหลด
ทัวร์ยุโรปประเทศไหนบ้าง
มันจะมีร้านค้าใกล้ไหม
ถามมาดามไก่นะคะ
แล้วยังก็
ว่าจะซื้อ โอที
โอเค นี่เหรอบังเงิน
เอาไป300ซื้อเกาลัด
โอ้ที่อยู่นี่กับ
กับ
แล้วมัน
ว่ามัน
น้ำเปล่า
สิพ่อ
มีอยู่บอก
เอากระเป๋าแดงไหมออกมาไหมกระเป๋าแดงไหม
คือว่าถามเขาว่าสีใส่จะขวด
ขวดเดียวค่ะ
ถามชอบก้อยกันเลยตัวเหมือนมันจะมีอยู่ในอยู่รถไอ้รถจะมี โอเค เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มโซโอที
พูเตอร์ สรุปแล้วคอนเสิร์ต คือวันที่11ของทีมงานเนี่ยเจ้าเลี้ยงเหรอมันบอลเรื่องไหน
แล้วอะไรนี้เราส่งไปให้เลยเด็ก
โอเค
เพราะว่าสิบ่ได้สอบหยังหลาย สิเน้นโชว์ใหญ่กับเน้นสตอรี่
กดแชร์ค่ะ โซ่ใหญ่นั่น เจ้านัดเขาข้าวๆก็ได้ดิ เด็กน้อยมันนอนเดึกอยู่แล้วแต่เสื้อข่อยมันนอนเต็มที่เลย
ขอสอบ 11
เจ้านัดมันต้องเดึก
สอบ11สิไปซื้ออย่างขึ้นหลายเลย
โอที
สรุปก็เอาไป500ก้อย เอาไปไว้รถน้ำหนึ่ง พอมันเงินหลาย เอาขึ้นไปไว้ทั้งรถ
อันไหน เอาไป
เอาขึ้นไปไว้ทั้งรถ
ขอลำสิ่งไม่บูมได้ค่ะ
ให้ส่งยังก็ได้
หน้าดีแห้งเนาะช่วงนี้เนาะ ขอให้บล็อกนี้ไปตลอด
เอา มันก็เลิศไง
คนมันแฮปปี้อะเนาะ เออ
เลิศเลิศชอบแบบนี้แหละ แล้วจะบังนะ
หนาว
ไม่ได้คือ
สวัสดีค่ะ
เดเด้เป็นอย่างก่อนเดเด้
อันเป็นตาปูด
เจ็บตา
ขึ้นตาบวมขึ้นคางแดงขึ้นเลย หนูว่านั่งอันนั่งเวลาล้างหน้าแล้วนั่งบเซ็ตมองนี้ออกดีมันระคายเคือง แม่ถ้าเบิ่งตานะ
นั่งเป็นคนแพ้ง่ายน่ะนั่งตรง หนึ่งมันก็อาจจะแพ้พวกนั้นพร้อมเด็ก
เห็นลูกบ่
ไอ้ท่อนเนอร์เช็ดหนานั่นนั่นเคยแพ้บอ นั่นสินะ หรือว่าอายไลเนอร์ที่นางใช้มันอาจจะแพ้หรือเปล่าถามมานั่งเป็นอะไรดูบอนั่งเคยเป็นดูบอหรอปะ อย่างหนึ่งนั่งก็ต้องลองเปลี่ยนน่ะอะไรที่มันอ่อนโยนน่ะใส่ออยก็ได้บอใส่ออยเด็กหน่อยอ่ะออยเช็ดดากเด็กหน่อยน่ะ
ไม่ได้เบิ่งหน้านะ
พอมันไก่สมต่ำแล้วเป็นอะไร เนี่ย แล้วนางคนเราฟังมาล่ะ อ๋อจะเอาของมาเสียงเนาะ น้องมา
ไปไหนมาคะ
ตะกาบอลไม่หลด
อ๋อเดี๋ยวมัน
น้ำก่อยไม่อยู่
เขายังจังสันเลย
น้องบูมไปไหนมาเหรอ
จะเอาแต่อายบ่เอาไพ่ บวม
ตื่นมานี่ต้องหาดูคลิปแพรวพราวตอนนี้เสพติดมากขอบคุณนะคะ
มาแล้วมาแล้วเพลงนี้
เสร็จแล้วค่ะคุณต้า
เพลงนี้มาแล้ว
15 นาทีค่ะแต่งหน้า
เขียนคิวค่ะ
เขียนหลักค่ะ มันเป็นอย่าง
ว่าลูก
เธอแพ้อะไรเนอะบ่
นั่งสิเป็นคืออีมีเป็นคนแพ้เร็วคือมีกรอบ
มาตะกอนเคยเป็นบ่
บ่เคยจักอย่าง
เอา
แต่ว่าหากเป็นตื้นขึ้นมาเจ็บคืออย่างแท้ตา
ไม่เธอเปลี่ยนเครื่องสำอางหรือเปลี่ยนอะไรเนอร์หรือว่าเปลี่ยนโทนเนอร์อะไรไหม
เปลี่ยน
นั่น
กาวที่คนตา
นั่น
เอากาวที่ขนตามีส่วน
เป็น คือแม่คืออีมีแพ้กาว
แมน
แสดงว่ากาวติดขนตา
กาวที่ขนตามีส่วนได้ไหม
เอาน้ำตาอะไรอีกเลย
แมน อันตะกี้นั่นพวกเขาเล่นนาฏศิลป์เนาะพวกเขาแต่งหน้าพุ่งกาวที่ขนตากับมีส่วน
หยอดตาไปนี่
กับพวกมนต์คล้ายๆนี่แหละแต่ว่าอันนี้
โมเมนต์แนวติดวิกบ่เนาะ กาวติดวิก
นี่เราใส่ยังสิเด้
กระปุกกลมๆ
อ๋อมันเป็นกาวที่ขนตาน่ะล่ะขวดสีชมพู
คือจะมองอ่ะ ขายาวๆบ่
แม่น
มีสิทธิ์แพ้อยู่เด้
เนี่ยใส่แบบไหนพ่อแพ้
มันแห้ง
คือจังอันอหย่างแท่งตาอยู่ตลอดนี่แหละครับว่า
เจ้าลองหยอดตาของข่อยเบิ่งบ่
เอาหน้าหยอดตาคุณเติมมาเบิ่งดู
เมื่อตากับว่าคือ
นั่นแหละ
เจ็บมันปวด
เราต้องเปลี่ยนถ้าอย่าไปใส่ถ้าเรารู้สึกว่าเราแพ้แล้วเราอย่าไปใช้เราเปลี่ยนอันใหม่เลย
กินนะอร่อยมาก
หรือถ้าเธอแพ้ เด้ถ้าเธอแพ้ไอ้แนวตีคนตาเนี่ยเธอไม่ต้องติดก็ได้ไหม
ยังก็พูดตาม
ร่างสิเป็นคือมีกรอบนี่แพ้เร็ว
แสบบ่
ก็ต้องติดก็ได้บอลเราเป็นตลกเราไอ้นี่อยู่แล้ว
แสดงว่ามีเสือเห็นบอหยอดลงไปแล้วแสบ
ฝากหน่อยนะ
รับตาไป เป็นน้ำกาวที่ขนตา ค่อนไหนเลย
ไปนอนรับตาไปไหม
เพราะว่ากาวที่ขนตาเนี่ยมันมีส่วน
ไปนอนพักก่อน นั่ง
แสบปะครับ
แต่ละแสบไปละไม่ดี เดี๋ยวมันก็จะเศร้าปะเนี่ย ทำมันเข่าเนี่ย
แล้ววันนี้มาถึงพูดถึงยังไงได้นี่
ธรรมดาแบบนี้เข้าใจปิดตา เพราะน้ำตาแล้วไหลตลอดเวลา
อ๋อไปร้านขายยา ที่นี่บ่เปิดไปร้านขายยาซื้อๆยาหยอดตายาแก้
แล้วได้ยาอย่างมา แบบใด
อ๋อเหมือนวันอาทิตย์
ปวดซื้อ
วันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่เปิด
ยาหลอดตาหลอดสีอย่าง
ใส่ยาหยอดตาใส่
เอาไม่ดีลูกขอบคุณมาก
เอาให้เกมเอาว่องกันนะ นิ้วเข่านี่นั่นน่ะ
บอขอแน่มึงซื้อเพราะว่าวันนี้ค่อยกินข้าวสวยใช่ไหม
เอาคนกินแล้ว
ฉันต้องกินข้าวเหนียวไง พี่เนมพี่เบียร์คิดถึงจังเลย
เนี่ยไปยังบางอันมันต้องคัดในเครื่องสำอาง บนเวลาเห็นว่าถือหรือว่ารุ่นนี้นั่นแหละใส่ก็ได้เนี่ย มันอยู่น้ำหนาน้ำอย่างเขา
ไม่ถ้ารู้สึกว่า ใส่แล้วมันคันยุบยิบยุบยิบเนี่ยเขาต้องล้างออกเลยเด้
เนี่ย
แล้วเวลาแก้แพ้ที่ดูสุดที่ดีที่สุดดูดพิษที่ดีที่สุดก็อย่างหูบ่
แต่ว่าเป็นเนี่ย
ไข่ขาว คอยเคยแพ้ อันยาเทพแล้วอ่อนไข่ขาวมาพอกนายคอยเศร้า
เศร้าใครเขาเตอ สมัยเป็นซิวหลายๆ เป็นมูเตอร์เคยเป็นเนี่ยแต่สินนี่ล่ะเรียนกาวที่คนตาที่คนตาถือบ่ถือนู่นนี่นั่นเนี่ย
เห็นว่าเริ่มแล้วเริ่มเศร้าขั้นแล้ว
มันเริ่มรังเกียจแล้วไง
ช่วงหนึ่งมันสิขั้นแบบ เบยเสือกู
เดี๋ยวมันใส่มาตัวนี้
เสือแฟนบ่
เดี๋ยวมันเตอใส่มา กูก็ปิ่งไง ก็เป็นครับตัวนี้แต่เพราะว่ามันอันนี้ มันเป็นอะไรน่ะมันเป็นน้ำตาไหลเลย หลับตาครับ
ถ้าว่าคือแต่งหนังเร็วเนี่ย
แต่งที่สุดนี่แหละมัน
คอยให้เจ้าท่ายมาไปอย่างก็แต่งหน้าเลย ซ้ำนั่นล่ะ มาหมด
ช่วยคอยพ่ายกันยัง
คอยให้เจ้าท่าย ก็แต่งหน้าเร็ว จังหน่อยกับเปลี่ยนสุดลงมาถ่ายรูป
ฉันจะถ่ายรูป
บ่มีหยังเลยขันมาแต่งหน้าเร็วนี่
เป็นบ้าช่วงนี้ก็ได้เป็นบ้าถ่ายรูป
ถ่ายรูปโหลด
สุดมาใหม่สมบอก
ฮะ
มันได้สุดมาใหม่สมบอก
บ่ได้สุดน้ำมันสุดกับบ่ทันได้มี
พอมันมีบางสุดที่ซื้อมาไว้แล้วบ่ได้ใส่
ได้เลย สุดกับบ่ <laughs> ลาด
สาวมักไทยรูป
พี่หนึ่งกับมวลอยู่ไปเอามาลิปซิงเฮ็ดเอ็มวีใหม่ อุ้ย ถ่ายมือนี่ติล่ะ
อีแพ้วได้ลงรูปสองเซตสามเซตล่ะกูบอกให้ได้รูปน้ำเล่าตั้งแต่มือล่ำเรืองหุ่นแพ้วพ้าว
คอยบอกสองเทื่อเรื่องรูปต้นคริสต์มาส
บอแมน ตั้งแต่มือล่ำเรืองอยู่ดอนกูบอกให้ได้รูปน้ำเล่าอยู่
มึงไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับคุณเตอร์เลย เรื่องรูปเรื่องอื่นได้หมดแต่เวลาที่ถ่ายรูปแล้วไม่ส่งให้ใครเนี่ยแล้วจะถ่ายเพื่ออะไร
คู่มือนี้น้องมันคือแบบบังคับกันเลยได้ป่ะ
ส่งมาเดี๋ยวนี้มันมา
ตอนนี้เดี๋ยวนี้
แต่ล่ำเรืองอยู่ดอน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ